แม่ไปเข้าห้องน้ำ
นี่ครับ
Take your time.
นะครับ
After
นี่นะฮะ
just one more beer or you want to
นี่ฮะ เป็น ข้าวผัดอเมริกันของ Black Canyon นะครับเนี่ยฮะบรรยากาศร้านดีมากๆนะครับเนี่ยดีมากๆนะครับบรรยากาศร้านนะฮะชอบนะ ที่ชอบคือแบบเขาทำเป็นไข่อะเป็นแบบเป็นไข่กวนเป็น scrambled egg อย่างเงี้ยแล้วแบบมี แม็กกี้ซอสนะฮะเดี๋ยวลองดูเนี่ย น่าทานมากเลยท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราทานกันดีกว่านะจ๊ะ
Take your time.
จอแม็กกี้นะจ๊ะ
You want to order something?
เหมือน
Just do it.
เหมือนกินอาหารเช้าเลยครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชม พริกไทยนะฮะ ฮะ ขอพริกไทยนะฮะ ก็ทานเลยครับจะทานทำไมนะฮะ อืม ทำดีมากๆเลยครับผม ข้าวครับ อืมหอมครับ ผมว่า อืม นะฮะข้าวก็อร่อย